จนถึงเที่ยงครึ่งนะคะเนาะ ไล่ถึงประมาณเที่ยงครึ่งหนูก็สิพาเด็กน้อยไปเบิ่งหนัง บุญผะเหวดเพิ่นมีหนังค่ะ หนังกลางแปลงค่ะ มีหนังกลางแปลงก็เลยสิพาเด็กอู้มดแดง มดแดงขึ้นผามันอึดแนวสิขึ้นหลายมดแดงขึ้นผาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้ ไล่อีกรอบแล้วค่ะพี่น้องค่ะไล่ซ้ำเฮ็ดงานจบค่ะเพราะว่าสิเข้าขอบให้มันแล้วหนูก็เลยสิไปเฮ็ดงาน บ่ทันได้เอาอิหยังไปเพาะนำเพิ่นอยู่จ้ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี้ <laughs> ได้ลบตลอดไปว่าซั่นพี่น้อง ต้องลบตลอดไปว่าซั่นโอ๊ยละนายที่เขา ไปแห่บุญนำเพิ่นก็เลย เลย อั่น เร่งก่อนจ้ะ เร่งเฮ็ดจักหน่อยขอบคุณพี่นัตตี้นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้หนูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปปิดไมค์ออกไป นี่ล่ะโทรศัพท์เราก็เลยขี้คร้าน <laughs> ฮ้อนพี่น้องฮ้อนเฮ็ดงานฮ้อนฮ้อน ค่ะเนาะพี่น้อง กันเดี๋ยวไปหอย <laughs> เขาเจ้าก็สิเอาขนมเอาหยังไปห้อยอั่นธรรมาสน์พระเวทเพิ่นเนาะเอาไปนำเพิ่น เอาไปนั่นเพิ่นหนูก็บ่ทันได้เอาไปนำเพิ่นอยู่หนูก็ยังว่าหนูสิไปกันเดี๋ยวไปห้อย <laughs> เขาเจ้าก็สิเอาขนมเอาหยังไปห้อยอั่นธรรมาสน์พระเวทเพิ่นเนาะเอาไปนำเพิ่น เอาไปนั่นเพิ่นหนูก็บ่ทันได้เอาไปนำเพิ่นอยู่หนูก็ยังว่าหนูสิไป เที่ยงสิบสี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ไปถามเราเที่ยงยี่สิบก่อนเฮ็ดไปจักหน่อยๆกันเนาะพี่น้องพี่นาตีเพิ่นก็ขอตัวไปเฮ็ดงานแล้วโอ้กะบ่จ้า หนูก็ได้ยินว่าพี่นาตีว่าไปทำงานก่อนประมาณนี้เนาะหรือว่าเลี้ยงวัวนะคะพี่นาตี ขอบคุณพี่นาตี ค่ะเนาะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี้ <laughs> ได้ลบตลอดไปว่าซั่นพี่น้อง ต้องลบตลอดไปว่าซั่นโอ๊ยละนายที่เขา ตีค่ะขอบคุณหลายๆจ้าพี่สาวคนสวย กินข้าวเที่ยงไปจ้า พี่นาตีเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานเทิงเลี้ยงงัวเฮ็ดได้จั่งใดค่ะพี่นาตีคุยหายกันเด้อพี่น้องร้อนหลาย ให้ไปอีกอาบน้ำรอบสองอยู่ค่ะพี่น้องร้อนอยู่ค่ะอยู่ทางนี้ฝนบ่ตกแต่ว่าก็ร้อนเอาค่ะน้อง มื้อนี้บุญผะเหวดเบิ่งสิตกบ่พี่น้อง สิไปเก็บบรรยากาศบุญผะเหวดทักทายก่อนสิไปหาบุญผะเหวดเด้อมื้อนี้แม่บุญผะเหวดเนาะจ้ะเนาะร้อนมดแดง มดแดงขึ้นผามันอึดแนวสิขึ้นหลายมดแดงขึ้นผาพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องถึงรับชมก็ดีใจเห็นหน้าเห็นตานิดหน่อยก็เข้ามาก็ดีใจแล้วพี่น้องเปิดบ้านไว้ก็เปิดให้ก็ดีละ โอ้ยโทษนะอัน อันได้ยินเสียงจักดังแน่ค่ะพี่น้องค่ะ อยากจะไปเบิ่งหนัง เลยไล่ไว้จ้า <laughs> สิเว้ายาวกว่านั้นก็บ่เว้าเนาะ วนไปจ้าอากาศร้อนมากเลยที่บ้านพี่คือกันค่ะพี่นัตตี้ค่ะ หนูก็จ่มมับมับมับนี่คือกันค่ะหนูปลอดภัยนะคะพี่นัตตี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะมาทักทายเป็นหมู่น้องนุ่งเนาะค่ะเนาะได้ส่ำนี้ก็เอาล่ะค่ะพี่นัตตี้ ได้ส่ำนี้ก็ดี คนมือละคนก็บ่เห็นค่ะ ที่จะทักทายหนูเบิ่งไปไกลอยู่เด้ ตอนนี้พี่เฮ็ดงานอยู่จ้าเลิกงานบ่ายโมงอ๋อจ้า สตอรี่ หน้าฟีดน่ะเห็นยากพี่น้องคะ หน้าฟีดบ่ค่อยเห็น คันขึ้นหน้าฟีดดู๋ๆก็ไคแหน่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่นาตีค่ะถ้าเห็นขึ้นการรับชมแล้วก็พออ่านชื่อได้ถ้าเห็นโปรไฟล์ก็บ่รู้เรื่องเด้อค่ะว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ใด ลางเที่ยก็ขึ้นดวงตาให้ลางเที่ยก็บ่ขึ้นดวงตาให้ ทำงานค่ะเฮ็ดงานไปนำเฮ็ดงานไปนำเนาะค่ะเนาะพูดคุยกันไปนำ ว่าสิไปเอาบักม่วงไปห้อยธรรมาสน์เพิ่นแหมพี่นาตี บอกพ่อตาเอาไปห้อยเลาว่ามึงไปห้อยโลดว่าซั้น <laughs> เรื่อยผู้เดียวเพิ่น ขี้เพิ่นขี้คร้านเพิ่นก็ตัดเอาเองผู้เดียวเพิ่น มาเฮ็ดงานก่อนพี่น้องมื้อนี้เข้ากะบ่จ้า หนูก็ได้ยินว่าพี่ตันตีว่าไปทำงานก่อนประมาณนี้เนาะหรือว่าเลี้ยงวัวนะคะพี่นาตี ขอบคุณพี่นาตีแล้วก็อาจสิลงไลฟ์พี่น้อง มาทักทายก่อนเที่ยงซื่อพี่น้อง ทักทายก่อนเที่ยงนะคะเพื่อจะได้สิบนาที ขอบ กินข้าวเที่ยงไป ไม่พี่เพียงใจค่ะเฮ็ดงานไปนำล่ะโอ้ มื้อนี้บ่ทันได้ไปฮอดเอื้อยสมใจจักเที่ยอยู่มื้อนี้ คันเว้า ขอบคุณค่ะคุณพี่เพียงไปมาแห่บุญผะเหวดว่า เจ้มาแห่บุญผะเหวดว่าเจ้ นะคะพี่น้องคะมื้อเช้าเฮงๆปังๆมื้อบุญมื้อนี้ <laughs> ยกไหล่ใส่พี่น้องโลดเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมื้อนี้ค่ะเนาะไปหาแวะเวียนบ้านนั้นบ้านนี้ก็สิอิ่มท้องไปดอกพี่น้อง แม่นบ่จ้า <laughs> ทางนี้อิ่มลมทางนั้นอิ่มท้อง เพิ่นขี้คร้านโทรศัพท์หนูขี้คร้านเด้อพี่น้องคะ แล้วแม่ก็สิไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ ไปเอา สิไปแห่ผะเหวดนำเพิ่นพี่น้อง ไปนะค่ะไปแห่ผะเหวดนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง มื้อนี้บุญผะเหวดเบิ่งสิตกบ่พี่น้อง สิไปเก็บบรรยากาศบุญผะเหวดทักทายก่อนสิไปหาบุญผะเหวดเนาะมื้อนี้ไปแห่บุญผะเหวดเนาะจ้ะเนาะรอเอ้าเพิ่นลงไหลตื้อบ่แม่นลงไหลหรอกค่ะเพิ่นพอดีเราล้วนเนาะจ้ะโทรศัพท์เพิ่นล้วนเพิ่นร้อนเพิ่นก็ล้วนคันสิตั้งไลฟ์โดนแน่ก็บ่ได้พี่น้องล้วนถ้าเห็นขึ้นการรับชมแล้วก็พออ่านชื่อได้ถ้าเห็นโปรไฟล์ก็บ่รู้เรื่องเด้อค่ะว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ใด ลางเที่ยก็ขึ้นดวงตาให้ลางเที่ยก็บ่ขึ้นดวงตาให้ บุญมหาชาติบ่ทางหมู่บ้านหนูเอิ้นบุญมหาชาติหรือบุญผะเหวดว่าซั่นว่าบุญผะเหวดเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางโคราชมีบ่เนาะค่ะ เราสิห่อข้าวต้มบ่ แต่ว่าเห็นบักพร้าวก็สิได้ฟันบักพร้าวผ่าบักพร้าวห่อ มันตัดเอาเองพี่บ่ได้ตั้งค่าหยังเลยมันตัดเอาเองแล้ว <laughs> พี่ก็เลยโอ๊ยตายเสียดาย บ่ทันได้ตั้งค่าว่าลบไม่ลบบุญมหาชาติบ่ทางหมู่บ้านหนูเอิ้นบุญมหาชาติหรือบุญผะเหวดว่าซั่นว่าบุญผะเหวดเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางโคราชมีบ่เนาะค่ะ สิเว้ามับๆอยู่นี่ล่ะค่ะก่อนเที่ยง ปิดไมค์ออกไปพร้อมมื้อนี้ จะเปิดไลฟ์ได้จ้าไปเอาผะเหวดเขาแม่ก็สิไปพู้นแหล้วท้ายบ้านพู้นล่ะค่ะย่างเอาไปท้ายบ้านจั่งสิได้แห่อ้อมบ้านอีก <laughs> แห่ ขอตัวก่อนขอให้พี่นาตีเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะขอให้เดินทางไปมาใจกับขอนะคะพี่น้องคะมื้อเช้าเฮงๆปังๆมื้อบุญมื้อนี้ <laughs> ยกไหล่ใส่พี่น้องโดดเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องต้องฝากเฮ็ดงานยังบ่หลายตัวพี่น้องสิฝากเฮ็ดให้มันแล้ว เหลือไม่เยอะค่ะก็สิฝากเฮ็ดมันแล้วเนาะออกกัดตื่นกันพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวใหม่ เนาะค่ะเนาะไปเอาบุญเนาะค่ะพี่น้องไม่ไปเอาบุญนำกันพี่น้องทักทายเก็บเวลาก่อนเที่ยงก่อนเด้อ มื้อเช้านี่ไลฟ์สดอากาศร้อน แล้วสิไปอาบไปเอาบุญต่อบัดนี้ เนาะค่ะอาบน้ำไปแห่บุญต่อบัดนี้